พื่อน
อันตีเหี้ย ไอ้เหี้ยเดอหลังดอก
อันตีดิเพื่อนตี
เฮ้ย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 ลูกพี่มาลูกพี่มา
โอ้ โอ้ หอยเล่นอะไรเนี่ย
กูไอะไรล่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> กู
เฮ้ยหอยแม่งโยนเกมมาเฮ้ย
เฮ้ยกู
หอยอย่างโยนเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยกู
อันเดอร์
เอ้ยไม่มันเอากูเนี่ยสวยพี่นั้นต้องงั้น
เออทีมมาคุณภาพเฮียไม่ตายไม่ตาย
โอ้โห ไม่ตายเหี้ยอะไรอะเพื่อน
กูลอง เออไม่ตายไม่ตาย
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
เออมาดิพี่นาดิ
เหี้ยมันก็รีบเกินพี่นันเอาเลยกำลังปาตามไป
ตายน่ะตุ้มทีเดียวทีเดียวไม่นั้นโอ้โหแม่ง
เอามาโยนกลับมาไอ้เหี้ย
เออ
ทุบดิ
ทุบโล
เหมือนเดิมทุก้
มาแล วบาม
นอหนึ่งนอตึงไงเหี้ยลงเอ้ยไม่ใช่ผิดคน
กูช่วยมึงเพื่อนกูช่วยมึงไม่กลัว
แล้วมันบอกทีหลังไม่ต้องอ่ะ
กูแทกหน้ามาแล้ว ไอ้ห้อยมึงไม่แบ่งเลยนะไอ้ห้อย
<laughs>
อุ้ยโอ้โหแปลงฟันปะเนี่ยมันเหม็นยิ่หายเลยกูไปแล้ว
โอ้ย เอาไอ้เต๋า โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้าว เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาดิ
โคตรเหี้ยเลยเอ้า
เอา ไอ้ทันเดอร์นี่แม่ง
ทันเดอร์รับกูไม่ว่าเสือกโง่ไปตายอีก
ทันเดอร์มันเอ๋อจังวะ
<coughs> กูไม่เข้าแล้วไอ้เหี้ย
พี่เรียทาฟ้าปะไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย เออมึงดูเป๊ปมันเดินดิเอาแม่งทีเดียว เดี๋ยวดูมันเหวอนะเหวอนะมังกรเหวอนะมังกรเหวอนะ <laughs> เอ้ามันข้ามฝั่งกูได้ไงอะ
กูตายอีกแล้ว
เฮ้ย มึงดูเป๊ปมึงดูเป๊ปหิว
โอ้
แปลกหัวเหมือนกัน นี่ไงเอาดีดีมัน
เข้าแล้วแหละไอ้สัส
สัตว์
เอออุ้ยโอ้โหเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันรอดไอ้เหี้ยมันรู้งาน
แอลลี่แม่งช่วยสัตว์เอ้ย
เออ
เอาเข้าเลย
เออดีเออ มันตายซะบ้าง เอาดิเอาดิ เออ
โดนอย่างนี้โดนอย่างนี้
อืมหนัก หนักทุบทุบ
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยที่นู่นรอด
อัมบาดอนไม่ตาย
โอ้ยปอนไอสัตว์ถ้าเมื่อกี้มึงอยู่นะไอ้เหี้ยมันกระโดดไปงับได้เลยนะโอเค ทุบทุบ
คิดว่าไม่โดนหรอก
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูโดนกำจัดทิ้งพ่อมึงเป๊ปมีกำจัดทิ้งด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเอาว่ะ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 ทุบทุบ
แต่ทิ้งที่อะไรมันข้ามไม่ใช่หรอ ทุบ
แม็กดาวแม็กดาว
ตบแล้วกูตบ
โอ้ยมังกรคอโยกเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยช่วยไปเดี๋ยวดิ
ที่มันไม่ช่วยมันหรอกไอ้เหี้ยปล่อยมันตุยไปซะ มันต้องมาตายยากกว่านะไอ้เหี้ยเขา อุ้ยกูโดนหนักเลยนะ อืม อืมทุบเดี๋ยวกูโดนหนักเลยเพื่อน อันนี้ปลอมกลับมาดิ
ตัวเดียวตัวเดียวเออ
โอ้โหทันเดอร์บ้างร้านหมดเลย
หมาหอนไปดิลูกลุมมัน
เหี้ยเลยนิดเดียว
อีกเดียว
เออ
เฮ้ยมังกรได้คาถาฟ้าแล้วเหรอโอ้ไอ้เหี้ยมันออกอาทิตย์แรก
อุ้ยเป่าไม่โดน
หน่อยหลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบห ลบหน่อยลบหน่อยลบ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 กองพลทหารเนี่ย
รอคิวหนึ่งก่อนรอคิว
เอาเลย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 พี่เอาเลยเอาเลยเต๋าสวยตรงนั้น ไป วัยรุ่น
กูไม่ตีกูไม่ตี เอ้ยตีเดียว
แล้วคือเหี้ยอะไรให้กูแปลงร่างทำไมเนี่ยฮะ
เอาเดียวดิทีเดียวทีเดียว
ไม่โดนไอ้เหี้ย
ตีป้อมตีป้อม
มังกร โอ้ยเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเว้ย มาเลย อะไรอะไรอะไรมานอนไอ้สัตว์
ไม่มีมะนาว มะนาวหมดว่ะเฮีย
กูตายรู้อยู่กระจาย
อุ้ยเฮียน่าจะล่วงหมดดูทรงแล้วพี่นันวิ่งมาพี่นันวิ่งมา อีดิตบแล้วกูไป มะนาวหมดมาแล้ว เอามันหมดแล้วเหรอ
เออมันถอยทับ
ทีเดียวทีเดียวแบบตายแหละพี่นันล็อกอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
อุ้ย ไม่กล้าเข้าหรอกเลยมันนอ นั่นแหละ นี่สองตัวตัว
หลังหลัง
ตายแล้วกูตายแล้ว เออโอ้โหกู กองไฟแม่งแรงไอ้เหี้ยกูไปละ กูตาย
โอ้ สดชื่นชิบหายเฮียแมตช์เนี้ย
แต่มึงดูไอ้เหี้ยแล้วปะนอ
โคตรมัน
เออเอามันกำงำก่อนเลย กูปลดแล้วกูปลดแล้วเร็วนอกูปลดแล้วกูปลดแล้ว เอาเออเออเออ เออ คนจะได้ตี
มังกรมังกร
รอไปคิวอยู่พี่แต่รีบสไลด์นั่นไง
มังกรเอาให้หน่อย
ช่วยอยู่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  อืม
เหี้ยเต๋าไอ้สัตว์
กูตันแลลี่ <laughs> เดี๋ยวมังกร มึงกลัวไหมกูมีไปหมดแล้ว
มากูมีกันเวทละบอมบ์เดียนมาเหอะไอสัตว์
แล้วมันนอนน้อย
ไอ้เต๋ามึงดูของกูดิสัตว์
<laughs> บอกพี่แดงอ่ะ
ตึงจัดอะ
โอ้มึงออกฮาร์ดกูนับถือ
ปื๊ด
อืม
ที่ผายทั้งที่กูแทงนะเว้ยแต่กูยังไม่ได้ออก เป๊ปเป๊ป
ลั่นกระบาลไปดิ
ปึ๊บปึ๊บ
แลลี่เป็นพุทธอาวุธ อุ้ยกูตายกูตายป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิงตาย
พร้อมหญิงตาย
เฮ้ยเหี้ยมันไปไหนวะ
นั่นไง
โอ้โหพี่เป็นไงอะชุดใหญ่ไหมล่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปกับพริบ
ไอหมามันไปทำเหี้ยอะไร
หมาลง มันเอากูคิดเลยอยู่ว่ากูเนี่ยกูมีเฮดเอ้ย กูมีนี่ไอ้สัตว์
ช่วยดิช่วยดิช่วย
มันทันเก็บไอ้ตายแล้ว อุ้ยทีเดียวตัวละทีเดียวงั้นเลยน่ะโอ้โหหาย ทันเดอร์โดนทันเดอร์โดน
มังกรไปไหนมังกรไปไหนมังกรไปไหน ไปไหนวะ
อยู่บนอยู่บนอยู่บนบินกลับบ่อแล้วมั้งน่ะมันวิ่งแล้วน่ะ
เอาดิโอ้โหไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เอาดิเอาดิกูล็อกอยู่
ไอ้ปอนถึงไอ้ปอนถึง
ถึงไหมล่ะกูถึงบ่อเลย
ปอนกูช่วย ช่วยมันไม่ทันอยู่
ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่นันจะอิ่มแล้วมั้งนะกูว่า
ไอ้เหี้ยมันเข้าไปข้างในกูตีไม่ได้
บอมบ์เดียนบอมบ์เดียนบอมบ์เดียนพีดีเอ็มอะไรเนี่ยตอนนี้เขาตาย มึงเอาอะไรเหี้ย
เป๊ปมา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  เป๊ปมาเป๊ปยกกูแน่เลย
หมาน้อยเจ้าปัญญามาแล้ว
นั่นมันเนน้อยไอ้สัตว์ มึงคนละเรื่องนะว่ามึงผิดเรื่องอะจริงๆ
แม่งได้อยู่คนเดียวกูไม่ได้ มังกรมามังกรมา เชื่อแม่มังกรบิน เอาไหวปอมเอาวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กลับมาดีกลับมันกลับมาดี
ช่วยด้วย
แล้วคือเหี้ยอะไรเนี่ยวัยรุ่น
เออ
มาเด้
เสาช่วยด้วย
พี่ไปพี่ล่ามมาดิ ถึงปะน่ะพี่นันได้กลับมาได้กลับมาได้กลับมา อ่า <laughs> มึงไปไหนมึงไปไหน
ดักดิทันเดอร์ดักดิ
รู้มากนะรู้มากนะเดี๋ยวนี้รู้มากนะ <laughs> ตาย
เออโดดไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย
เฮ้ยมีสไลด์กำลังด้วย ทุบโอ้โหไม่ถึง
นี่นี่นี่เป๊ปมาดิมาดิสัตว์กูเหนียวแล้วมาอุดละมาอุดสู้ชีวิตอะ
นี่ไงมึงโดนก่อนดีรออะไรอ่ะ ยกเขาดีนักเหรอยกเขาดีนักเหรอ
ยกใครยกกูเนี่ยนะโหหมดหมาว่าไอ้เหี้ย
เลวานอร์เลวานอร์ตัวจี๊ดตัวจี๊ดเอาไปตัวจี๊ด
ปวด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 
<laughs> ตัวจี๊ด
ปอนตีปอนตี
ตัวจี๊ดเกมมิ่ง ดักตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
มา
ยืมเงินกูเหลือ6,000แล้วยังไม่เอาของเลย บวกบ้าจัดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่มีตันอุ้ยยังไม่โคตรแรง
ไอ้ปอนปอนปอนโดดดิโดดดิ
จะไม่ต้อง
แรลลี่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 ก็ได้
โดนหรอกพวกมึงอ่ะหืมมาเด้
รับหน่อยรับหน่อย
กูปลดอาวุธแล้วปลดอาวุธแล้วปลดอาวุธ
เฮ้ยรับไม่ได้รับไม่ทันรับไม่ทัน
มาเลยมานอมา พี่นันดิพี่นัน
เออตีอยู่
ตายตาย โอ้ยบอกไอ้บอกไฟมันแรง
ช่วยกูด้วยเพื่อน
ปอน
เมเฮโซโล่เลวานอร์ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ เหี้ยเป็นขี้เลยบอกเลย
ปอนได้ไหม
ไปแล้วลูกน้อง
เฮ้ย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 
เอ้ยพี่นันมาแล้ว ปลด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  เพื่อกลับบ้านอุ้ยตีไม่ได้ที่มันเป่ากูชนะ
มังกรกูหมามากซ้อมหน่อยดีกว่า
มันตีเหรอ ละแม็กละแม็กละแม็กละหนึ่ง
โอ้ไม่ทันกูแม็กเฮ้ยแล้วมันเนาะ
รอรอรอ กลับเลย
หนีหนีหนี
ไม่ได้เล่นเลยเร็วนอว่าที่ โอ้โหก็จะ
นี่มึง แล้วมันเนาะแล้วมันเนาะ
อ่าในวันนอ
แม็กดาวแม็กดาวแม็กดาว ไปไหนวะหายแล้วเหรอ
ไปแล้ว ผมบวกเลยจัด
บ้านมึงพังตัวแล้วมั้งไอ้เหี้ย
บานแตกเราไม่ได้ออกมา